ปู่คิดอย่างไรคดีนัดปงก็ตอนนี้มันจบแล้วไง นะครับคดีนัดปงเนี่ยมันจบแล้วนะครับ ก็คือนายกตเอนายกเนี่ย คนที่ให้ไซยาไนด์เนี่ยแฟนเขาเนี่ยเขาได้ให้มาจริง นะครับเขาให้มาจริง อันนี้มีความผิดอยู่แล้ว นะครับความผิดอยู่แล้ว แต่ความผิดเนี่ยไม่ถึงกับติดคุกนะครับ ก็รอลงไป นะครับรอลงอาญาปรับไป เพราะอัตราโทษไม่เกิน2 ปี ปรับไม่เกิน200,000นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่การที่ว่าคุณให้ไซยาไนด์ นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นครับ มันเกี่ยวอยู่ที่ว่า นะครับมัน นะครับใครเป็นคนเอาให้น้องกิน น้องกินเองฆ่าตัวตายหรือว่านะครับมีคนพยายามนะครับ วางยาน้องแค่นั้นเอง เนี่ยตอนนี้กำลังนะครับตรวจนะครับผลรอผล นะครับ รอผลชันสูตร นะครับ ของนิติ นะครับเข้าใจไหมฮะรอผลเฉยๆ นะครับ เดี๋ยว